ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งรถบรรทุกนะฮะขบวนคาราวานหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานเนี่ยไปถึงที่หมายแล้วนะฮะที่ตำบลเขาขาวอำเภอละงูจังหวัดสตูล มีทางปศุสัตว์จังหวัดสตูลนะฮะพร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาขาวผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เนี่ยร่วมกันรับมอบก่อนที่จะเร่งนำไปแจกจ่ายให้กับเกษตรกรในอำเภอละงูและควนโดนนะครับ ที่ได้รับพระราชทานมาก็จะเป็นหญ้าแห้งเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบฟ่อนหญ้าหมักห้าร้อยกิโลกรัมอาหารสัตว์อีกห้าร้อยกิโลกรัมมียาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะด้วยนะครับสำหรับน้ำท่วมในจังหวัดสตูลเนี่ยก็เกิดขึ้นช่วง สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาแล้วก็ที่หนักๆเนี่ยคืออำเภอควนโดนและละงูนะครับ หญ้าที่เป็นอาหารสัตว์เนี่ยถูกน้ำท่วมหญ้าไม่มีเลยนะฮะก็กระทบต่อผู้เลี้ยงสัตว์ทั้งวัวควายแล้วก็แพะด้วยนะครับเกษตรกรที่ประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์บางรายนี่ต้องลุยน้ำตัดหญ้านะซึ่งหญ้าแห้งดังกล่าวเนี่ยก็จะสามารถช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบนะฮะก่อนที่สถานการณ์จะกลับคืนสู่ภาวะปกติ ทั้งนี้ครับเกษตรกรที่รับหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ครับ